นี่ทุกคน ที่เราบอกเพื่อนๆนะจ๊ะนี่แขนงเขา นี่ แขนงค่ะแขนงหญ้าหวาน แขนงแบบนี้แหละจ้ะอร่อย นี้ผัดน้ำมันหอยจ้ะ สวัสดีจ้ามาตามนัดเลยจ้าเก็บจนกว่า มันจะเก็บไม่ได้จ้าหรือว่าเขาตัดทิ้ง <laughs> มาเก็บหญ้าหวานจ้าโอ้ไปทำอาหารอร่อยมากเลยจ้าอย่าลืมไปชมย้อนหลังนะคะ เรามีคลิปทำอาหารด้วยจ้าทำ ทำอาหารจากหญ้าหวานนี่นะจ้าวันนี้เราจะมาเก็บแขนง หลายหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแขนงคืออะไรเหรอแขนงหญ้าหวานจ้า แขนงหญ้าหวานต้นหญ้าหวานแล้วก็มีแขนงงอกออกมาเต็มเลยเดี๋ยวไปดูกันนะคะไปช่วยเราเก็บเลยจ้าทุกคนข่าวดีนะคะฝนจะมาแล้ว เราจะได้เก็บเห็ดแล้วจ้าขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะจ้า
จะป่า
ของเราแล้วจ้าตอนนี้กลายเป็นป่าของเราไปแล้วจ้าเรายึดเรายึด เดี๋ยวเขาตัดเมื่อไหร่ก็ <laughs> เขายึดไปนี่จ้ะ ฝนจะมาแล้ววันนี้ตั้งเขาก่อนพรุ่งนี้ฝนตกจ้า นี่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 เพื่อนๆจะให้ดูว่าทำไมเราเรียกแขนงนี่จ้าแขนงนี่เราเก็บไปแล้วใช่ไหมคะเขาก็แตกแขนง นี่จ้าแขนงเพื่อนๆดูสินี่เรียกแขนงเลยนี่ อันนี้แข็งไปนิดเอาแขนงมันอ่อนๆเนาะ อันนี้จะไปผัด น้ำมันหอย นะคะนี่แขนงเขา เพื่อนๆดู แขนงอ่อนๆอุ้ย อืม นี่ อย่างอร่อยเลยจ้ะ นี่จ้ะ ปลอดสารหญ้าหวานแขนงหญ้าหวานจ้ะ นี่เพื่อนๆดูนี่นี่นี่ นี่นี่เดี๋ยวจะว่าโม้มีจริงนี่ เก็บเอาแขนงแบบดอกกำลังแบบนี้นะจ๊ะ อืมอู้นี่นี่นี่สะออนได้จ้ะ นี่แขนงหญ้าหวานทุกคน ติดถนนเกิน นี่ก็ใช่จ้ะนี่อู้ที่เก็บเลยนี่นี่แขนงมันนะคะที่ทุกคน ที่เราบอกเพื่อนๆนะจ๊ะนี่แขนงเขา นี่ แขนงหญ้าหวานจ้ะจากนี่เห็นไหมคะ แขนงกำลังกินเลยขึ้นใหม่จ้ะทุกคนนี่ ขึ้นใหม่เลยจ้ะ ฝนมาแล้วได้กินอยู่หรอกจ้ะ ได้กินอีกรอบอยู่หรอกจ้ะนี่ ขึ้นใหม่เห็นไหมคะ แขนงเยอะอยู่นะ นี่ให้เพื่อนๆดูนี่จ้ะแขนงนิ่มๆนี้ผัดน้ำมันหอยจ้ะ อร่อยเลยแขนงเยอะมากเลย ทุกคนดูดินี่เดี๋ยวให้บานอันนี้ให้บาน กำลังขึ้นเลยจ้ะนี่ แต่ดูเขาแรงก็เลยดูผอมๆเดี๋ยวฝนลงคงจะโตจ้ะ เยอะอยู่นะนี่ค่ะ นี่ค่ะแขนงทุกคน นี่แขนง เก็บแขนงหญ้าหวาน จ้า นี่จ้ะแขนงหญ้าหวาน ของอร่อย นี่จ้ะแขนงหญ้าหวาน อืม นี่ก็ใช่แต่ผอมจังเลย นี่ก็ใช่แต่ว่าให้เขาบานดีกว่า เดี๋ยวเราไปวางใกล้ๆรถก่อนเดี๋ยวเราลืมจ้ะ นี่แขนงหญ้าหวานจ้ะทุกคน อือหือเปาะเลยเห็นไหม อร่อยเลยอย่างเงี้ยจ้ะ ตรงนี้กำลังขึ้นเลย ต้นฟันสิงดอกฟันสิงโตเกาะ นี่จ้ะทุกคนแขนง ใช่ไหมคะ นี่ก็แขนงจ้ะ นี่ กำลังขึ้นเยอะเลยจ้ะ แต่มองไปนี่เหมือนเป็นหญ้าเลยจ้ะ นี่จ้าหญ้าหวานแขนงเขา อ่อนๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ ของแซ่บของนัว นี่จ้ะ อืม โอ้ดีอีกดีอีกดีอีก กินแขนงหญ้าหวาน ของอร่อยเลยจ้ะ เดี๋ยวเอาใบใบตรงนี้ออกหน่อยก็อร่อยหวานเลยจ้ะ อันนี้นี่ เหมือนไม่ใช่แขนงเลยจะเป็นต้นเลย แต่ว่าผอมไปหน่อยนี่ อันนี้นี่แขนง นี่จ้ะ นี่จ้าแขนงเขา ว่าไป มันเยอะอยู่นะ ตาลายเลยจ้ะ อ่า นี่อย่างเงี้ยอร่อยจ้า ให้เพื่อนๆดูแขนง อันนี้แขนงเยอะมากเลยจ้านี่ นี่แขนงแขนง เก็บเลยเนาะ นี่ นี่ นี่จ้า ก่อน แขนงน่ากินมากเลย เอาไปผัดละรอบนี้ เรานี่ แบบนี้เลยจ้ะ แบบนี้อร่อย มีตรงไหนอีก นี่ค่ะ แขนง อืม เราก็ชอบ เสียดายเนาะ แต่เขาหวานอร่อยมากเลยนะ อยากให้ลองจ้า ใครที่มีป่าแบบนี้ มีต้นหญ้าแบบนี้เนี่ย เรียกหญ้าพิเศษนะจ๊ะ จัดเลยจ้า จัดเลย จัดเลย ของอร่อยจ้า อืม โห เพื่อนๆ แขนงเขา อืม กำลังแตกอีกนะ กำลังแตกเลย เดี๋ยวฝนมานี่เพียบเลยนะ ฝนจะตกแล้วดีใจมากเลยจ้าทุกคน ดีใจอีกแล้ว พูดอยู่นี่แหละ <laughs> อืม นี่จ้ะ เก็บเลยแขนง ปีนี้นี่เราหวังว่าเห็ดจะเยอะมากนะ แต่ว่าเดี๋ยว เราก็มีแผนกลับไทยจ้ะ ยังยังไม่ได้บอกวันจ้ะว่าวันไหน แต่เร็วๆนี้แหละจ้ะ ต้องบินอีกแล้วเรา จ้ะแต่ก็จะเก็บ มีเพื่อนๆประสงค์ออกนามมาแล้วแต่ใครบอกตอนหลังก็เอาไปเผื่อจ้ะ อ่าดอกฟันสิงโตเนาะเมล็ดเมล็ด ส่วนต้นหญ้าหวานนี่เราจะดูอีกทีนะจ๊ะว่าเราจะได้เราจะได้เมล็ดเขาไหม เรายังไม่แน่ใจจ้ะ ถ้าได้ก็ใครขอไว้ก็จะได้จ้ะ เดี๋ยวเอาไปฝาก เก็บแบบไม่ได้ถ่ายเพื่อนดูเลย <laughs> หันหลังไปเก็บ <laughs> ดูดิ โอ้ยสะออนจ้ะ ผัดกินเลยเป็นช่อเหมือนแล้วจ้ะอันนี้ได้อยู่ เอาไปผัดกิน นี่จ้ะ นี่จ้ะ อ่อนๆนะเธอ ของหวานเลย นี่จ้ะ ของหวานเลยทุกคน อย่าได้มองได้มองกันเราเก็บหมดเลย <laughs> อย่าได้เจอใช่ เธอเก็บหมดเลย พืช ต้นหญ้าเหล่านี้เนี่ยเขาเขาอาจจะรอให้ต้นเหล่านี้นี่มันแก่ก็ได้นะ ส่วนมากเขาก็จะปล่อยให้มันรกๆก่อนแล้วก็ปล่อยให้มันแบบ ได้มีเมล็ดขยายพันธุ์ต่อจ้ะ แต่หญ้าหวานนี่ไม่ต้องห่วงจ้ะรากน่าจะใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาขุดให้ดูให้ฝนลงก่อนนะคะเพราะว่ามันดินมันแข็งค่ะตอนนี้โห แขนงเยอะมากเลยทุกคน ดูดิ นี่เพื่อนๆเรายังไม่เก็บนะแขนงอันนี้นี่ เรารอเขายังเล็กอยู่ แต่ถ้าเขาตัดไปแล้วก็แล้วไปนะ ก็ว่ากันไปแค่นี้เราก็ได้กินเยอะแล้วเราก็ดีใจมากเลยจ้า เราไม่คิดว่าเราจะมาเจอเราไม่เคยเข้ามาเลยตรงนี้จ้ะ กำลังขึ้นเยอะเลยแขนงอะจ้ะ ตอนนี้อากาศมันอุ่นๆมันมันเริ่มเย็นลงนะ ไม่ได้ร้อนมากเท่าไหร่แล้วจ้ะ พอฝนจะตกอุณหภูมิก็เริ่มเริ่มลดลงจ้ะ นี่โอ้ยเนาะ คนดู จะอดใจได้นี่ไง ยิ่งมองก็ยิ่งเก็บแล้วเรา <laughs> ตรงนี้สิ เพื่อนเอ้ยตรงนี้เนี่ยใครจะรู้จักกินเหมือนเราไหมเนี่ยแถวนี้เนี่ย หืมแขนงเต็มรอบต้นเลย นี่จ้ะ อุ้ย อุ้ย ดู เพื่อนๆดูแขนง อือหือ แขนงแล้วเอาแค่นี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวไปผัดน้ำมันหอยกินวันนี้เลย ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ๊ะขอบคุณที่มาให้กำลังใจจ้า เราก็จะมีผักป่ายังคงมีอยู่จ้ะ ไปไหนไม่เจอก็กลับมาที่ดงนี้แหละจ้ะถ้าเขายังไม่ตัดอะค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บหญ้าหวานตลอดเลยจ้ะจนกว่าเขาจะตัดทิ้งจ้า แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะจ๊ะ Thanks for watching. Bye bye สวัสดีจ้า